สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ๋อถึงไหนแล้ว
ให้มันสูงหน่อย
อ่ะอันนี้มาจากไหนอ่ะ
แซมวิ่งครับ
อ๋อแซมวิ่งเหรอ ทำอะไร อันนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้
แต่ลูกเตะ
บอก
ลูกเตะกูเลย
บอก อ่าแล้ว แล้วเครื่องไปถึงไหนแล้วครับ เครื่องไปถึงไหนแล้ว
เสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วบอก
อันนี้ก็น่าจะขี่ได้ละมั้งใส่ลูกเตะตัวดูเตะ
แล้วเขาไปไหนกันหมดจ้ะ
ไปงาน
ไปงาน
ไปงานหมดครับไปหน้างานหมด
ไปหน้างานหมดละ
ไม่มีใครช่วยวันนี้
อ๋อให้แซมวิ่งช่วยไป <laughs> นี่ครับ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้หลายวันแล้วเนาะ ยังไม่เสร็จดีครับอันนี้ใกล้ความจริงแล้วแหละ
อะ
ใกล้ความจริงแล้ว
เข้าหรือเปล่าลองดู ว่าให้มันสูงขึ้นหน่อยมันจะ
เราก็ให้กำลังใจครับ โอ้ มันครบทุกอย่างเลยดิใช่ไหม
ไหน
เนี่ย
ก็ครบทุกอย่างแต่ว่าความสมบูรณ์ได้
ได้กี่
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับห้าสิบห้าสิบ
โอ้ยห้าสิบห้าสิบบ่
ครับ
โอ้ยห้าสิบห้าสิบอย่าเพิ่งไปไหนเลยเอาให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ร้อนเลย
ได้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาชุบน้ำ
<laughs>
จับได้ไหม
เอาแซมเชื่อมเป็นอยู่บ่
ให้เขาเชื่อมครับผมเชื่อมไม่ค่อยได้
บ่ทำไมอ่ะ
ครับ โอ้ระบบประสาทตา
อ๋อประสาทตาไม่ค่อยดี
ครับเพราะว่าเชื่อมไปไม่ปวดตาไปปวดเบ้าครับนี่
อ๋อปวดเบ้า
มันมันมันหักแล้วดิเนี่ย
อ๋อโอเค
ฮะ
ตัวเนี้ย
ไหนก็ต้องเสริมไง
อาจจะเชื่อมเนาะ
เราทำตัวนี้เออแล้วก็ค่อยยึดให้
อ๋อ
ที่ว่ายังไม่ยึดเพราะว่ากลัวมันไม่ได้ศูนย์พอจะไปได้ไหม
นี่ครับแซมวิ่งมาช่วย
เอายังไงพี่อย่างอย่างนี้เหรอ
เอออย่างนั้นก็ได้เออ
นี่เนาะ
เออ เอาอย่างนั้นก็ได้เออนั่นแหละ มันก็จะได้สูงหน่อย
อ่ะ สเตอร์เปลี่ยนยัง
สเตอร์เปลี่ยนเป็นสเตอร์เล็กแล้วครับ
เอาแล้วมันจะลากได้ไหม
ก็ได้อยู่ครับ
ไม่ช่วงมันออกตัว
ออกตัวออกได้ครับ
มันได้ไหมนะ ออกได้อยู่บ่
แต่ว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ความเร็วมันเพิ่มขึ้นอยู่แต่ว่าช่วงมันช่วงมันขึ้นเนินด้วยช่วงออกตัวเนี่ย มันไม่เสียกำลังรถบ่
ไม่หรอกครับก็
ได้
บ่
ประมาณนี้แหละครับ
ไหมตรงเนี้ย
บ่
เอาขนาดนั้นก็ได้ครับ ประมาณนั้นแหละ
นี่ครับ รถ
ที่เปิดตู้เชื่อมหน่อย
รถออกมาเยอะไหมล่ะ
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ไหนของเก่ามันอยู่ตรงไหน
อะไร
ไอ้สเตอร์เก่า
สเตอร์เก่าก็เก็บไว้ถุงนู้นครับ
อ๋อ
มีอยู่หลายไซส์อยู่ผมไปซื้อของเชียงกงมาครับเพราะว่ามันจะได้ประหยัดตังค์หน่อย
บ่ อืม ประหยัดประหยัดงบประมาณเนาะ
ครับไม่ได้เอาของใหม่ ก็ไปเดินเลือกดูก็อันไหนสภาพพอกะว่าพอใช้
ครับ
เนาะ
อ๋อ
ก็ซื้อมาเก็บไว้ในรถนี่แหละ
<laughs> เมื่อวานเมื่อวาน เอฟ ซี มาเยอะเลยครับมาช่วย
<laughs> อันนี้ก็เกือบจะครบแต่ว่าก็ความสมบูรณ์ก็น้อยครับแต่ว่า
หมอ
ถ้าการจะใช้ให้มันดีมากก็คือต้องใช้เวลาเยอะครับ
อืม ใช้เวลาเยอะเนาะ
ครับใช้เวลาเยอะเพราะว่า
ตรงนี้มันอากาศร้อนแดดร้อนด้วยแหละก็
เพราะว่าการมันเสียเยอะครับ เหมือนกับหมักหมมเนาะ
ครับ
ไอ้คล้ายๆเขาเขาว่าอะไร ดินดินพอกหางหมูอะไรประมาณนั้นคล้ายๆกันครับเพราะว่าถ้าคนก็เป็นพวกเรื้อรังไปแล้ว
อ๋อดินพอกหางหมูอ๋อ <laughs> เหลือรัง แต้มตรงนั้นแต้มตรงนี้เนาะมันไม่
<laughs> ครับมันถ้าเปิดตรงไหนก็ต้องเห็นตรงนั้นแหละครับ
มันไม่สมบูรณ์ อ๋อ
<laughs>
ครับไม่เป็นไรขอให้มันเคลื่อนได้
แต่ว่าก็ขอให้มันเคลื่อนได้ทำมาหากินได้เนาะ
ครับ ครับ
เราก็ไปเรื่อยๆไม่ได้รีบหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าค่ำไหนนอนนั่นอยู่แล้ว
ครับ ไม่เคยกลับบ้านบ่
<laughs> ก็ไม่มีธุระก็ไม่ค่อยได้กลับครับ
อ๋อแต่ใครอยู่บ้านแถวบ้าน
ก็มีแม่อยู่คนเดียวกับน้อง
อ๋อ
แต่ผมก็ใช้ชีวิตอย่างนี้คือ อยู่บ้านมันก็รายได้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะก็มียางแต่ยางก็ลงราคา
ครับ อืม
มียางอยู่ประมาณสองไร่ แต่ผมไม่ได้กรีดผมว่ายางมันลงราคามาก
อ๋อครับ ครับ
ฮะเพราะว่าจะกรีดก็กลัวเสียหน้ายางเนาะ
อืม
<laughs> เอาไว้เผื่อเวลามันมีราคานะเหมือนกับเราเก็บออมเนาะ
ครับเออ ครับเก็บออม
เป็นเหมือนกับออมสิน
เหมือนพเนจรหนุ่มพเนจรครับ อันนี้บังแดดไปเลย
ครับ
ก็ยังเหมือนเดิมครับแค่เปลี่ยน ได้ได้เครื่อง เครื่องมือสองมาเนาะ
ครับผม
เอาระบบไฟเขาเดินให้หรอบ่
ไม่ได้เดินครับ อันนี้ก็คือให้เขามาช่วยต่อเฉพาะไอ้ระบบสตาร์ทครับ
อ๋อ
แล้วระบบอย่างอื่นผมก็จะหาจอดที่มันเหมาะๆแล้วก็
อ๋อครับ
ก็ค่อยเดินไฟครับ ก็ค่อยเดินทีละนิด
อ๋อ
เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ระบบไฟตัวนี้
ครับ
เพราะตัวเก่าก็ระบบไฟอีกต่างหาก
ครับ
เพราะว่าผมไม่ค่อยเป็น
อืม
<laughs> ต้องหาที่หลบพอได้พักผ่อนได้อาบน้ำอะไรแต่งตัวแบบอะไรมากครับ
อ๋อครับ
อยู่ กับตรงนี้ก็อาจจะเกรงสักหน่อยเพราะว่าอะไรก็อยู่กับแกเนาะ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ค่อยๆทำไปครับ
<laughs> ครับ
ขอให้กำลังใจทุกคน
ครับผม
ขอให้ออกจากตรงนี้ได้ปลอดภัยแล้วก็ไปที่อื่นก็ปลอดภัยเนาะ
ไปที่อื่นก็ต้องหาที่สว่างแจ้งๆหน่อยครับ คือยามกลางคืนก็ไม่ให้มันเปลี่ยวมากครับ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้า
อืม
คล้ายๆอย่างนี้ก็ค่อนข้างก็เปลี่ยวนะครับถ้าว่ามันมืดเนาะ
ครับ ครับ
ดังนี้มันยังมี หลอดไฟช่วยอยู่
มีเออหลอดไฟตรงนี้อยู่
เพราะว่ามันจะไม่เปลี่ยวเท่าไหร่ถึงว่ามันจะบ้านจะห่างเนาะแต่มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยว
<laughs> ครับ ครับ เนี่ยคันเนี้ยถ้าเกิดไปในที่แคบ จะกลับรถไม่ได้เนี่ยต้องไปที่กว้างๆเนาะ
ครับคือว่าที่ตรงไหนเข้าแล้ววนไม่ได้คือเข้าไม่ได้ครับ
ออกเออไปเข้าไม่ได้เลยครับตัวนี้
ครับ
<laughs> ก็คือไม่มีเกียร์ถอยนะพ่วงจริงอยู่แต่ไม่มีเกียร์ถอยครับ
ครับผม
<laughs> ก็คือพยายาม ต้องมองดูก่อนนะว่ามันกลับรถได้ไหมก่อนจะเข้าไป
ครับว่าว่าพอจะไปแล้วพอจะวนกลับได้ไหมอะไร
อืม ถ้าไปแล้ววนกลับไม่ได้จบเลยครับเพราะว่ามันหนักมาก
เพราะว่าการจะเราจะเข็นเข็นถอยนะก็ยากเนาะ
ยากคนเดียวอ่ะ
คนเดียว
สองคนก็ยังยากเลย
ครับ
สองสามคนก็ยังยากเลยครับ เพราะว่ามันหนัก
แต่ก็จะพยายาม
หนักมาก ครับ
คัดเอาของออกครับ
ครับ
พอ ต่อระบบไฟเสร็จก็ค่อย
อ๋อ อันนี้จะเอาทยอยไปขายบ้าง
ครับจะเอาลง
ของเก่าที่เอ่อเก็บมาสะสมไว้ครับ ยังไม่ได้ขายก็จะเอาลงขาย ไอ้ตรงนี้ไม่เชื่อมบ้างวะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงนี้มันร้าวแล้วเนี่ย
อันนี้คือ ตัวนี้ก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็คือไม่ได้เชื่อมนะครับ อันนี้แค่แต้มมาเป็นจุดค้ำยันครับ
อ๋อ อ๋อ คำยันเฉย
ครับ ถ้า ถ้าแต้มเลยก็เวลาถอดนี่จะถอดไม่ได้ครับ
ๆ อ๋ออืม
ตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็คือช่วยค้ำยันช่วยครับก็เพราะว่ามันแปลงเนาะ
ครับ
ว่าถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยปีเนียม ชุดไอเบรกดัมนี่มันก็จะอาจจะ
<laughs>
เอาไม่อยู่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะเปิดดูผมอยากดูตรงนี้อีกแล้ว โอ้ย ชอบไอ้ตรงตรงเนี้ย
ครับ
เนี่ย ตรงโลโก้เนี่ย ยู ดี เนี่ย <laughs> ยู ดี มีแรง
โลโก้ต่อก่อนมันจะเป็นของมิซูครับ
ว่า
พอมาทำตัวนี้ก็ไปเก็บได้ใหม่ก็เลยมาใส่เป็นยูดี
อ๋อ <laughs> อ่าโอเค วันนี้กันแดดไว้ครับ
ครับผม อันนี้กันแดดกันฝน
โอ้สุดสุดยอดละ โอ้ มีช่างระดับไหนเนี่ยมาช่วยเนี่ย
เขาว่าเขาศึกษามาทางนี้ครับ
มา
ครับ
สุดยอด อ่ะ นี่แหละ คือหนุ่มพเนจรครับ มาพักซ่อมรถตรงนี้หลายวันแล้วแหละ ก็คือยังไม่เสร็จ เอ้ย ยางก็ไปสูบมาแล้ววะ
ครับสูบอยู่นี่แหละครับ
<laughs> ยางใช้ยางรถเก๋งนะ อ่ะ ขอให้เสร็จเร็วๆครับ จะได้ออกเดินทาง หาของเก่าขายต่อครับ ตรงนี้ก็ขาดรายได้หลายวันเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ